สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ พี่สิริก็จะพาเพื่อนมาวันนี้นะ จะมาบำรุงต้น ต้นว่านนะ ต้นต้นว่าน เป็นต้นว่านกวัก นะ กวักมหาพรหมที่พี่ หน่อยว่าบ้านไร่วังพยอมให้มานะ ก็เป็นต้นว่านนะคะ ต้นว่านซึ่ง อันนี้ก็เขาเรียกว่า เป็นต้นว่านมงคล ไม้มงคลนะคะ แล้วก็ คราวนี้พี่สิริได้ย้ายกระถางแล้วนะคะ ได้ย้ายกระถางแล้วเดี๋ยวพาพี่สิริพาเพื่อนดูเนาะ นี่ นี่นะคะ ที่พี่สิริได้ย้ายกระถางแล้วนะคะ ได้ย้ายกระถางลงมาแล้ว นี่ ย้ายแล้วนะคะ ย้ายกระถางใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ดู สม สมฐานะนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยพอย้ายกระถางแล้วเขาก็แตกหลอดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนชมใกล้ๆเนาะนี่ เกิดการแตกหลอดนะ เกิดการแตกหลอดแล้วก็ มีออกดอกเนาะออกดอกเยอะมากนะคะออกดอกมาสามดอก แตกหลอดมาก็เยอะนะ คือเขาได้เหมือนกับเหมือนพอเปลี่ยนกระถางแล้วเขาก็ขยายขยายต้นนะ แตกหลอดเยอะนะคะแล้วพี่สิริคราวนี้เนี่ย ก็จะให้อาหารทางใบนะให้อาหารทางใบซึ่ง ในดินเนี่ยพี่สิริก็ได้ บำรุง ปุ๋ยในดินแล้วนะคะปุ๋ยในดินเนาะเนี่ยปุ๋ยในดิน ในดินในกระถางเนี่ยก็ได้ปรุงดินนะบำรุงดินแล้วจากนั้นก็จะมาบำรุงอาหารทางใบนะบำรุงอาหารทางใบเนื่องจากว่าเขาแตกหลอดนะคะ แตกหลอดนะแล้วก็ ก็ จะเพิ่มอาหารทางใบให้นะคะด้วยการ ฉีดพ่นนะคะเพื่อนฉีดพ่น ฉีดพ่น ฉีดพ่นก็จะมีตัวนี้เนาะพี่สิริใช้อยู่ก็ จะเป็น นี่ค่ะนะคะ เป็นจุลินทรีย์นมถั่วเหลืองนะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะพี่สิริใช้แค่สองตัวนี้นะคะฉีดพ่นทางใบนะ เพื่อ เร่งนะ เร่งให้เขาเอ่อ ไม่ได้เร่งเพราะว่าเขาแตกแตกหลอดออกมาแล้วเราก็จะเร่งเร่งสารเร่งสารคลอโรฟิลนะให้ใบเขียวให้ใบเขียวนะคะแล้วก็ให้เขา มี หลอดหน่อสมบูรณ์นะคะ ก็เลยต้องให้ ทั้งสองตัวนี้นะคะจุลินทรีย์ถั่วเหลืองเนี่ยจุลินทรีย์ถั่วเหลืองเนี่ยเขาจะมี ได้ธาตุสารอาหารเป็นของตัวสูตรไนโตรเจนเนาะ ไนโตรเจนนะคะแล้วก็ฟอสฟอรัสแคลเซียมนะคะเพราะว่าเป็นนมถั่วเหลืองนะคะเนี่ย เขาก็จะไปเร่งการเจริญเติบโตของเอ่อการแตกหน่อออกใบนะคะนะแล้วก็ในน้ำข้าวเนี่ยในน้ำข้าวนี้เขาก็จะมีสารอาหารสูตรปุ๋ย สิบหก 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 นะคะ เพื่อช่วยการเจริญเติบโตของราก ขยายของรากและใบนะคะเนี่ยแล้วก็จะมาช่วย การบำรุงของต้น ต้นไม้มงคลนะคะ อันนี้พี่สิริจะใช้วิธีการ ฉีดพ่นนะเพื่อนนะใช้ฉีดพ่นเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ นี่พี่สิริเตรียมน้ำมาแล้วนะคะ นี่เตรียมน้ำมาแล้ว น้ำในนี้น้ำในนี้จะมีอยู่แค่สองลิตรนะคะสองลิตรแล้วก็ อันนี้ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะน้ำซาวข้าวนี้หนึ่งลิตรพี่สิริก็จะผสมลงไปนะ นี่ผสมลงไป แล้วก็ใช้ นี่เลยนะคะ จุลินทรีย์ถั่วเหลืองเนี่ยนะคะพี่สิริจะใช้อยู่ ก็อันนี้อัตราส่วนน้อยใช่ไหมคะพี่สิริจะใช้อยู่เพียงแค่ ประมาณ ครึ่งถ้วยตวง ประมาณนี้นะคะเพื่อนนี่ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปครึ่งถ้วยตวง จากนั้นเราก็จะเอาใส่ ใส่กระบอกฉีดนะเพื่อนๆนะพี่สิริก็มีถังกระบอกฉีดอยู่แล้ว เราก็จะฉีดพ่นทางใบเราก็ใช้ได้หมดนะเพื่อนนะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ไม้มงคลเราใช้ได้หมดนะคะสำหรับพืชผัก ผักใบทางที่เราทานทางใบนะเป็นผัก เป็นผักที่เราใช้กินใบนะใช้กินใบก็ ก็สามารถที่จะบำรุงได้นะคะเพื่อนนะ นี่ก็คือ ส่วนผสมที่เรา ผสมไว้แล้วเนาะเพื่อนเนาะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกรอง กรอกใส่ถัง ใส่ถังเลยนะ ถังฉีดนะคะที่เราเตรียมมานะคะเพื่อน คราวนี้มันก็จะมีน้ำซาวข้าวมันจะมีเหมือนเมล็ดข้าวเนาะ เราจะใช้กระบอกฉีดนะ ก็ควรที่จะระวังเนาะเพื่อนๆ เราก็จะใช้อันนี้นะ ถ้าเพื่อนท่านใดที่ ต้อง ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องการ ใช้กระบอกฉีด ก็ใช้ถ้ามีนะ ก็ใช้ผ้าขาวบางกรองนะ กรอง เพราะว่า พี่สิริเนี่ย มีปัญหาเรื่องกระบอกฉีดตลอดเวลา เพราะว่า ในน้ำหมักก็จะมี อย่างน้ำหมักถั่วเหลืองก็จะมีความเข้มข้นของตัวที่เป็น จุลินทรีย์เนาะ ที่มันอาจจะมีเป็นก้อนเนาะ แล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะผ่านกระบอกฉีดออกมาได้นะ ทำให้กระบอกฉีดนั้นอุดตัน นี่เห็นไหมคะ เนี่ยแบบเนี้ยทำให้กระบอกฉีดอุดตัน ต้องถ้าเราก็ต้องมากรอง แต่ถ้าเรานำไปลดราดเลย มันก็จะไม่มีปัญหานะ มันก็จะไม่มีปัญหาเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ใช้ ตัวนี้เลยนะ ใช้ตัว ผ้าขาวบางนี่แหละกรอง ถ้าเรา ต้องนำกระบอกฉีดมาใช้นะ ก็ เนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน เราก็นำไปฉีดพ่นได้เลย เนาะ นำไปฉีดพ่นเลย สวยงามเนาะเพื่อนๆ เนี่ย ฉีดพ่นให้อาหารทางใบนะคะเพื่อนๆ นี่ฉีดพ่นลงไป นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ เอ่อ ต้นไม้ของมงคลไม้ เราก็ใช้ด้วยพืชผักอย่างอื่นได้นะคะเพื่อนนะ เราสามารถนำสูตรนี้นะ นำสูตรนี้เอาไปใช้นะ เอาไปใช้กับ พืชที่เป็น ที่ผักที่เราปลูกไว้เพื่อกินใบก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ยได้หมดนะ นี่ ต้นไม้ต้นกวักนะ กวักกวนอิมนะคะ พี่หน่อยก็บอกชื่อมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยววันนี้พี่สิริคงต้องย้ายกวัก กวักด่างเนี่ยนะ อันนี้ก็ คือเพราะว่า ต้นเนี่ย พี่สิริว่าย้ายย้ายให้เขา เป็นกระถางเอาดินปรุงใหม่นะ ดินปรุงใหม่ นะ เพื่อให้เขาได้ มีอาหารเยอะขึ้นนะคะเพื่อน เพราะว่าก็ ต้นเขาแตกแล้วแต่ว่ามัน เหมือนดินไม่ค่อยสมบูรณ์นะอาจจะ มันอาจจะ ต้องเปลี่ยนดินนะต้องเปลี่ยนดินบางทีการเลี้ยงพืชในในกระถางเนี่ยดินเนี่ยเรา เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงดิน เปลี่ยนแปลงดินให้เขาเพราะว่าดินบางที ดินเก่าเนี่ยอาจจะ หมดสภาพเนาะหมดสภาพดิน นะคือแร่ธาตุสารอาหารอาจจะเสื่อมลงไปแล้วก็ทำให้ต้นไม้เราไม่เจริญเติบโตนะเพื่อนนะเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนไป ให้เขาได้มีแร่ธาตุสารอาหารเพิ่มขึ้นเหมือนเนี่ยต้น เอ่อกวักมหาพรหมเนี่ยพี่สิริพอเปลี่ยนกระถางแล้วเห็นไหมคะ ดูการแตกหน่อนะการแตกหน่อแตกหลอดนะแตกดอก ออกดอกเนี่ย นะงามขึ้นเห็นไหมคะ นะก็ขอบคุณพี่หน่อยนะคะบ้านไร่วังพยอมนะคะ พี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจนะที่สนใจไม้ไม้มงคลไม้ว่านมงคลนะคะก็แอดไปที่บ้านไร่วังพยอมนะคะหรือว่าเป็นต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ไม้ป่านะต้นพันธุ์ไม้ป่าที่เป็นต้นกล้านะคะใครที่สนใจปลูกป่านะคะก็ลองสอบถามเข้าไปนะคะแอดเข้าไปที่บ้านไร่วังพยอมนะคะพี่หน่อยเนี่ยเขาจะมีพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นเอ่อ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าของของเอ่อต้นไม้ป่านะต้นไม้ป่าถ้าท่านใดสนใจนะคะสนใจที่จะปลูกป่าไม้เบญจพรรณนะหรือว่าเป็นพวกไม้ก็มีพี่สิริก็ไม่ได้มีความรู้มากนะก็มีมีต้นเอ่อต้นประดู่เนาะต้นประดู่ต้นตะแบกนะป่าไม้เบญจพรรณนะคะเพื่อนซึ่งเราสามารถไม้พยูนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาไปปลูกได้ตามตามบ้านนะตามบ้านที่ที่เป็นสวนพื้นมีพื้นที่ทำเพื่อนมีพื้นที่และต้องการต้นกล้าที่จะไปปลูกนะก็ลอง แอดเข้าไปเสิร์ชเข้าไปสอบถามพี่หน่อยนะคะบ้านไร่วังพยอมถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวพี่สิริจะเอา เอ่อที่อยู่เนาะเป็นเป็นเป็นเบอร์โทรศัพท์นะเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ช่องของพี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมเดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้นะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนลองแอดเข้าไปสอบถามพี่หน่อยนะคะว่าเอ่อถ้าท่านใดที่สนใจ มีอยากได้ต้นพันธุ์นะเมล็ดพันธุ์นะคะก็ลองสอบถามเข้าไปนะคะแอดเข้าไปที่บ้านไร่วังพยอมนะคะเพื่อนนะ ก็ลองสอบถามพี่เขาดูนะคะเพราะว่าพี่เขามีความรู้นะพี่เขามีความรู้เรื่องพืชพันธุ์ไม้นะหลายๆชนิดนะคะเพื่อนโดยเฉพาะเอ่อที่เป็นไม้ที่ ต้นกล้าเป็นไม้เบญจพรรณ นะเพราะว่าพี่เขาอยู่ที่ ไร่สวนนะเขามีประสบการณ์ในการการเกษตรเยอะแยะนะคะเพื่อนนะ เนี่ยดูอย่างต้นไม้ที่เขาให้พี่สิริมานะก็มาเลี้ยงดูนะคะนี่ ทำตามที่พี่เขาบอกเนาะมันก็เจริญเติบโต นะงามเห็นไหมคะงามแล้ว นะ ออกดอกแล้วด้วยนะแล้วก็ ปรากฏว่าพอเอามาไว้ที่บ้านนะคะก็ได้โชคลาภเข้ามานะความโชคดีโชคลาภตามมาเลยนะคะก็ขอบคุณพี่หน่อยมากมายนะคะแล้วก็ไม้มงคลเนี่ยถ้าเราเลี้ยงดีๆมันก็ มีมีมีสิ่งที่เรา มองไม่เห็นนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเรา แล้วแต่ความเชื่อนะแล้วแต่ความเชื่อแต่ของพี่สิริแล้วก็มีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะคือเราทำอะไรที่เป็นคุณความดีนะเทวดาเทพาอารักษ์นะแล้วก็ พระแม่ธรณีพระแม่แม่ย่านางเนาะแล้ว ก็จะมีพระแม่โพธิ์ศพที่อยู่กับ ต้นไม้นะหรือ หรืออยู่อยู่กับ แม่ธรณีก็อยู่ในดินใช่ไหม ก็เลี้ยงดูเรานะเลี้ยงดูเราแล้วก็ให้พร ให้พรในสิ่งที่เราทำความดีนะคะเพื่อนนะก็สำหรับคลิปนี้นะพาเพื่อนมาบำรุงต้น ว่านกวักมหาพรหมนะคะถ้าท่านใดที่เลี้ยงเป็นไม้มงคลแล้วอยากให้อยากให้ใบงามนะใบงามแล้วก็แตกหลอดนะแตกหลอดแตกหน่อออกดอกนะนี่ ก็ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนลองทำดูนะคะน้ำซาวข้าวแล้วก็เอ่อเป็นจุลินทรีย์ถั่วเหลืองถ้าท่านไม่มีเลี้ยงอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามแฟลตหรือคอนโดแล้วก็ไม่มี จุลินทรีย์ถั่วเหลืองไม่เป็นไรท่านก็ไปใช้ นมถั่วเหลืองใช้นมถั่วเหลืองนะคะนมถั่วเหลืองที่แลคตาซอยนี่แหละก็นำมาสักสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มาผสมน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวที่เราล้างข้าวแล้วนะมาผสมแล้วก็ฉีดพ่นลงไปนะฉีดพ่นลงไปก็ได้แบบนี้นะคะก็ได้ผลผลิตออกมาสวยงามแบบอยู่ตรงหน้านี่แหละนะคะเพื่อนๆนะ นี่ นะหรือท่านเลี้ยงในกระถางแล้วดินที่หมดสภาพและธาตุสารอาหารน้อยเราก็เปลี่ยนดินปรุงดินใหม่นะคะเพื่อนเปลี่ยนดินแล้วก็ปรุงดินใหม่เดี๋ยววันนี้พี่สิริก็จะปรุงดินให้กับ ต้นกวักนะกวักกวนอิมกวักกวักด่างเนี่ยนะคะพี่สิริก็จะจะเอาออกมาแล้วก็ปรุงดินใหม่ใส่ลงไปเพื่อให้เขาแตกให้งามขึ้นนะคะเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีปัญหาที่ดินนะ นะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาทำอะไรอีกนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือถ้าท่านได้รับสาระความรู้ดีๆหรือถ้ามีอะไรที่จะแนะนำก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะคะพี่สิริก็จะกลับไปตอบแล้วก็กลับไปแชร์นะคะให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะขอบคุณทุกไลค์และกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากมายนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่สิริได้ทำคลิปดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าท่าน อยากจะรับชมคลิปต่อไปจากพี่สิรินะคะก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจาก Sirirat Organic Garden นะคะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะ